นักเรียนอยากฟังเสียงปกติหรือว่าอยากฟังเสียงแบบหล่อๆ
ขอหล่อๆครับ
อ่าสวัสดีนักเรียนต่อไปนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายในการ วาดภาพ มือถือวัตถุนะครับ ซึ่ง
อืม
ตอนนี้เราได้ลงไปสู่ใน step ที่สามกันเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเชิญนักเรียนนะครับ มาดูการ สาธิตและการปฏิบัติจากครูนะครับ อ่ะเชิญครับ มาดูได้เลย ครับ กระดาษรองมือไปไหนแล้ว อืม ไปไหนแล้ว
ขายนี่แผ่นละกี่ใบกี่บาทครับ ขอขอเฉลี่ยขอเฉลี่ย
เอา เอาราคาจริงหรือราคา
เอาเอาเอาราคาจริงนี่นักเรียน
ราคา ราคาจริงก็ประมาณ หลักร้อย
อ่าหลักร้อย
หลักร้อยนะฮะ
หลักร้อยร้อยไปลายร้อยต้นต้น
ร้อยต้นต้นพอครับผมอ่าโอเคนะครับ
อ่าร้อยต้นต้นพอ ถ้าร้อยไปลายนี่แพงนะ
อ่า <coughs> มันมีราคาหลักพันก็มีครับอยู่ในกระเป๋านี้
โอ้ย
แต่เราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูเลยพรุ่งนี้ค่อยดู
โอ้ อย่าเพิ่งดูเลยพรุ่งนี้อ๋อพรุ่งนี้ใส่สีน้ำ
อ่า พรุ่งนี้สีน้ำ อ่านะครับ กระดาษรองมือเหมือนเดิม วิธีการเริ่มต้น ให้นักเรียนมันจะมีมือไอ้มือที่เป็นมือไม้อยู่ไหนเอ่ยขอโทษ มือไม้
โอ้ I love you
อันนี้นะ ครับเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองสังเกตดูลักษณะของของแสงเนี่ย แสงมันจะมาจากทางด้านบนเห็นไหมครับ
ครับ
ไอ้ส่วนด้านล่างด้านขวาตัวนี้จะเป็นส่วนที่มันเป็นเงา นะครับ ที่ครูที่ครูเลือกหุ่นไม้ อันนี้มาให้ดูอ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นเงาแบบนี้ อันนี้เราสามารถ เอาไว้สังเกตลักษณะความโค้งมนของช่วงอุ้งมือช่วง ข้อนิ้วอะไรต่างๆพวกนี้ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลย ครับ จะได้ไม่เสียเวลา นะครับ จะได้อีล็อกบานกัน
<laughs> ฟาน
อืม อ่าครูจะจับในท่าท่าเหมือนจริงเลยนะครับ แบบนี้ ลักษณะแบบนี้ ให้นักเรียนทำจากนิ้วโป้งก่อน นะครับ นิ้วหัวแม่มือก่อน
ใช้สามสิบหรือสี่ห้าครับ
ใช้เส้นแบบสามสิบองศาไปก่อนนะครับ แต่ทีนี้ นิ้วมือเนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะมีความมันวาว สังเกตดูเห็นไหม มันจะมีความมันวาว แต่ถ้าเป็นผิวของเรามันจะเป็นผิวแบบด้านๆ ยกเว้นมือเรามันไปเปื้อน หรือเปียกน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกัน นะ หรือเราอาจจะไปจับใบหน้าของคนที่เรารักมาอะไรเงี้ย มันอาจจะมันๆหน่อยอะไรเงี้ย นึกออกไหม
อืม
อืม
แสดงว่าชาตินี้ผมไม่มีเลย
อืม ใจเย็นๆก่อนไอ้ลูกบ่าว อย่าเพิ่งใจร้อน
อืม
นะครับ แล้วทีนี้มือของอย่างของครูเนี่ย ครูเป็นคนที่อายุเริ่มเยอะแล้ว มันก็จะมีรอยยับรอยย่นอะไรเงี้ยต่างๆ เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับ เราจะใช้วิธีการเราลากเส้นไปแบบนี้แล้วเราก็ค่อยๆถมน้ำหนักเล็กๆลงไปบนร่องอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวครูจะสาธิตตรงที่ ถึงขั้นตอนที่เป็น อ่าเสร็จขั้นตอนนิ้วโป้งแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะได้ไปแยกย้ายในการทำงาน เขียนให้มันกลมให้มันคล้ายๆกับ อ่าเป็นลักษณะของทรงกระบอกนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น reflect ซึ่งมันจะไม่ดำมันจะไม่ดำสนิทนะนักเรียนถ้าเราลองสังเกตดู มันจะเป็น reflect ก็คือเป็นแสงสะท้อนนะครับจาก อย่างในเนี้ยอย่างมือครูตอนนี้มันเป็นแสงสะท้อนจากกระดาษที่มันสะท้อนเข้ามาที่มือ แสงเงาแสงเงาเหล่านี้ได้มาจากอะไรนักเรียนเห็นช่องนี้ไหมทั้งหมดสิบสองช่อง
ครับ
ในมือในมือที่ครูเขียนอยู่เนี่ยมันจะมีน้ำหนักแสงเงาพวกนี้อยู่ทั้งหมดเลยอันนี้คือส่วนที่เป็นแสง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆจนถึงน้ำหนักที่สิบสองเนี่ยเป็นน้ำหนักที่เข้มที่สุดดำที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่ามือเราเนี่ยเป็นมือสีผิวแบบไหนนะครับ เราอย่าไปลงเป็นสีผิวแบบดำแบบชนเผ่า พวกแอฟริกาอะไรพวกนี้นะคองโกอะไรเงี้ยคงไม่ต้องนะครับค่อยๆคัดน้ำหนักเส้นไป นะ อุ้ยกระดาษรองมือหลุดไม่เป็นไร อ่าตรงที่เป็นช่วงร่องของกระดูกอะไรเงี้ยต่างๆเราก็สามารถ คัดน้ำหนักเส้นได้ อ่าช่วงร่องของมือนะครับเราจะไม่กรีด ถ้าเรากรีดลงไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะของการตัดเส้น นะครับเราจะใช้วิธีการคัดน้ำหนักที่เป็นร่องลึกอย่างเงี้ยลงไป เพื่อผลักระยะให้ให้มันดูแบบมีความความโค้งลงไปด้านล่าง ตรงฝั่งนี้เราก็จะคัดน้ำหนัก ถอยออกมานะครับเพื่อให้เกิดความกลม เราจะต้องเขียนให้มันรู้สึกว่ามันมีกระดูกเนี่ยอยู่ภายในนะครับ เห็นไหมครูถึงต้องเริ่มสอนตั้งแต่ให้มันมีแบบโครงสร้างที่เป็นกระดูกที่มีภายในเนี่ยมันจะได้ดูแล้ว
ครับ
เวลาที่กรรมการ อ่าเขาเขาตรวจเราเนี่ยเขาให้ให้คะแนนเนี่ยเขาก็จะดูจากโครงสร้างของเราเป็นหลัก ครูบังไหมครูนั่งครูนั่งบังไหมนักเรียน
ไม่บัง
ไม่บังนะครับเอาโอเคทุกคนเริ่มทำงาน